สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น kobelco SK 200 รุ่น SM หรือว่า Generation 10 โอ้ ลอกนาบางๆ ครับ ประมาณ 30 เซน มีความเร็วสูง นี่วิ่งรถตามสี่ห้าคันครับ เจ้า SM พี่น้อง น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี่ <laughs> 21 ตันครึ่งครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกี๋ บางท่านก็ถาม เอ๊ะ ทำไมถอดปีกออก เพราะว่าเขาขุดสระนะครับ ติดปีก ถอด เขาเรียกเหงือกเนาะ <laughs> ถอดเหงือกออก ไม่เป็นไรครับนะ ยังเปรี๊ยะอยู่ ยังเปรี๊ยะอยู่ สดๆ พี่น้อง สดๆ พี่ก็รู้ว่าหนูมีใจ แต่หนูรู้ทำไมว่าพี่มีเมีย ว่าซั้น เพิ่นเขียนไว้พี่น้อง กับ YN 15 โอ้ อีซูซุเดกาออกตัวไปแล้วครับ SM <laughs> เครื่องยนต์นั้นฮีโน่ครับนะ ถือว่าลูกอึดลูกทนเยอะ JO5E-TG เอา เดี๋ยว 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 โอ้ ไประเบิดคันนาหน่อย ตามไปน้อง ตามไป จึ๊บ โอ้ โอ้ ดินสวยก็แถวนี้ 144 กิโลวัตต์นะครับ 114 น้อง 114 kW ด้วยกิโลวัตต์ คูณด้วย 1.341 ก็รีดม้าได้ 155 ตัวครับนะ 155 พลังม้า วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ฮีโน่ JO5E-TG สี่สูบเทอร์โบคอมมอนเรล อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ ช่วงล่างนี่ไบแท็ก 80 เซน โรลเลอร์ 7 ตัวครับ แคเรียร์ 2 ตัว การ์ดข้างละตัว เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็ก 2 เส้นนะครับ ตรงล้อนำ เพื่อกันล้อนำอ้า ถูกใช้งานไปนานๆ ก็ถือว่า SM นี่ ถ้าเทียบกับมาร์ค 10 ตัวท็อปที่มีกล้องหลังนะน้อง มีไฟท้ายก็จะ SM นี่ ค่าตัวจะถูกกว่านะครับ ค่าตัวถูกกว่า เพราะว่าเขาตัดไม่ทำไฟท้ายพี่น้อง แล้วก็ไม่ใส่กล้องหลังนะครับ ก็ลดค่าตัวลงมานะครับ ก็ใช้กันเยอะนะครับ รุ่นนี้จะนุ่มแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงกว่ารุ่น 8 นะครับ สำหรับรุ่น 10 ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับ ในวงการรถขุดสำหรับ kobelco SK 200 นะครับ ใช้รหัส SK boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในครับนะ เสริมด้วยแผ่นเหล็ก แล้วก็สามแฉกอ่ะ โอ้ แกเดินปัด ตรงนี้ลอกนาครับ ลอกนา นาสูง โอ้ แซะครับ แซะ เพื่อให้รถดำวิ่งกลับรถได้ครับนะ วนได้ เครื่องยนต์นิ่งๆ กิ๊กครับ คุยกับคนขับนี่ โอ้ เชื้อเพลิงประหยัดป๋านะครับ ลอกนาอย่างนี้นี่ 2,000 นิดๆ ครับ จริงก็มี 104 นะ 140 อีกสองคันนะครับ ปัจจุบัน 104 เป็นรุ่น 11 นะครับ เป็น LC รุ่น 11 สีนี่ สีบินนี่ดูแล้วสบายตาพี่น้อง ส่วนใหญ่รถขุดจะเป็นสีเหลืองเนาะ ออกสีเหลือง สีส้ม เอ๊ะ ทำไมเขาทำสีเหลือง เพราะว่าบางทีเราทำงานในชุมชนนะครับ ในตัวเมืองก็สีเหลืองจะมองเห็นชัดพี่น้องนะครับ มองเห็นชัด ชัดเจนนะ นั่นคือที่มาที่ไปเนาะ ต้นฉบับก็เจแปนนะพี่น้องนะครับ ตระกูล kobelco ก็เกิดขึ้นตั้งแต่ Mark 1 นะ Mark 1 จนปัจจุบันในรุ่น 11 Mark 1 นี่ไม่ค่อยมีครับนะ ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ แต่ว่า Mark II ยังฮิตกันอยู่ครับนะ Two Three นี่นะครับ รถระดับ 120 เลย แต่ถ้าระดับ 200 ก็จะ โอ้ ระดับ 200 เอาไปยกอ้อยครับนะ ยกของเก่า 907 นะครับ หรือว่าจะ 045 โอ้ แกไปทำแซะปูนมาเนี่ย 0.93 ลูกบาศก์เมตรก็ โอ้ อุ้มหมด 1 คิวนะมั้ง อุ้มนี่ ถ้าวัดเป็นดินนี่น่าจะตันครึ่งนะ อุ้มแต่ละที เพราะว่า 1 คิวนี่ตันครึ่งเนาะ เวลาอุ้มแล้วก็ดินจะเยอะครับ ก็สำหรับ Kobelco นี่ จริงๆ แล้วก็แบรนด์ญี่ปุ่นนะน้อง เป็นรถแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าทางปัจจุบันนะ ก็โรงงานอยู่ที่เมืองไทยครับนะ ประกอบอยู่เมืองไทย บางอย่างก็ผลิตที่เมืองไทยครับนะ แต่ชิ้นส่วนหลักๆ ก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น 104 ครับ 104 ก็จะคล่องตัวครับนะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับงานบ้านๆ นะครับ ไม่เหมาะสำหรับงานใหญ่นะ อย่างนี้เลย อ๋อ 104 ก็อีซูซุครับ ใช้อีซูซุนะ 4JJ ปั๊ม K7B ตัวเดินเนปเจสโก้ครับนะ สำหรับ Kobelco น่าจะตัว 200 นี่ไม่แน่ใจเป็นคายาบ้าครับนะ ตัวเดิน เอ้า ขุดบ่อบ่ แกล้วงอะไรครับนะ หนูหรือเปล่า <laughs> เออ เสี่ยฟอร์ดแกขุดอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ขุดหนูนาเปล่าครับพี่น้อง ดูก่อนครับ เอ๊ะ เผื่อมีน้ำเปล่า อ๋อ ล้วงดูครับ โอ้ ล้วงดูดินครับ ล้วงดูดินว่ามันเป็นยังไง หรือยังไง <laughs> โอ้ ได้ครับดิน สงสัยจะดูว่าดินสวยไหม หรือว่าขุดหนู ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้างในก็ห้องเก๋งกว้างขวางครับนะ หลอดไฟดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าดวงด้วยกัน แอร์เย็น เบาะนุ่ม เครื่องเสียงเพราะ ที่วางแก้ว ที่ชาร์จมือถือ มีหมดครับ ให้ความสะดวกสบายกับคนขับนะครับ เวลาขับเสร็จลงมาก็ไม่ค่อยเหนื่อย <laughs> ตัวเบาะนั้นเบาะถุงลมอย่างดีครับ Kobelco ก็ดูแลโดยอาริยะนะครับ อาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย อ๋อ กระดึบกระดึบไปแล้ว โอ้ วันก่อนนี่ขุดสระ แกก็มีงานทุกวันนะ สำหรับเสี่ยฟอร์ดนะครับ เสี่ยฟอร์ด <laughs> ใช่ ใช่ เป็นลูกชายเถ้าแก่ ซื้อช่วยกันนะพี่น้อง มีรถสามคัน ใช้ kobelco หมดเลย โอ้ เอามาลอกต่อครับ ฝุ่นพี่น้อง ฝุ่น ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าแล้งครับ เดี๋ยวจะต้องถามว่ารับรถไหมเนี่ย รับรถเพิ่มไหม รู้สึกว่ารถจะน้อย รถขุดใหญ่ๆครับ ระดับ 21 ตันเนี่ย ก็ต้องใช้รถขุด หรือว่าใช้รถดำพี่น้อง ใช้รถดำนี่ ต้องไม่ต่ำกว่า 5-6 คันนะครับ 6 ถึง 8 นะพี่น้อง ต้องใช้ แต่สำหรับ kobelco ก็ 4-5 คันก็วิ่งได้เหมือนกันพี่น้อง เพราะว่าเรื่องเชื้อเพลิงก็ประหยัดอยู่แล้วครับ มีความเร็วสูงครับ ช่วงนี้ก็น่าจะวันละหมื่นสบายๆแล้วครับ ช่วงหน้าแล้ง แต่ถ้างานลักษณะนี้ผมว่า 104 จะดีกว่านะ 104 จะเหมาะเป๋งเลย แต่ถ้ารับขุดสระลึกๆก็ต้องยกให้นะครับ เร็ว เอ้า โอ้ ใช้อีซูซุเดก้า สำหรับรถดำก็จะมีอีซูซุกับฮีโน่ครับที่ใช้กันเยอะ โอ้ นี่ออกมา 2 เดือนเนาะ บุ้งกี๋จะเริ่มสีเริ่มหายแล้วพี่น้อง เพราะว่างานเยอะ ฟันนี่ ฟันก็เริ่มจะหมดแล้วนะ <laughs> ฟันก็สั่งได้ครับนะ ที่ศูนย์อริยะทั่วประเทศ ปัจจุบันก็มีถึง 30 สาขานะพี่น้อง ถือว่าเยอะทีเดียวครับนะ ส่วนรถ kobelco ก็เป็นที่รู้จัก รู้จักดีครับ รู้จักดีครับ ทั่วประเทศ สำหรับเซียนรถขุด ชมไปบ่นไปกับชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัย แต่ถ้าสนใจ kobelco นะครับ ก็จัดไป นะครับ โซนใกล้บ้านท่านไปดูได้ครับ ถ้าอยู่แถวบุรีรัมย์ก็อยู่สุรินทร์นะน้อง สุรินทร์นะ สุรินทร์ อุบล มีหมดครับนะ เอา เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ